เมื่ออดีตสุดยอดทหารนาซีหน่วยรบพิเศษ SS หันมาฆ่าพวกเดียวกันเอง และเรื่องก็กลับตาลปัตรเพราะมีทองคำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย Blood and Gold ทองเปื้อนเลือด 2023 หนังเริ่มเล่าในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 ตัวเอกของเราไฮริชกำลังถูกไล่ล่าอย่างหนักจากทหารนาซี SS ซึ่งพระเอกก็เป็นหนึ่งในพวกนั้น แต่เหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาตัดสินใจหนีทัพ ไฮริชเป็นทหารฝีมือขั้นเทพ เพราะฉะนั้นพวกนี้จึงต้องตามกำจัดเขาให้ได้ครับ ซึ่งผู้ที่เป็นหัวหน้าของทหารที่ตามไล่ล่าไฮริชคือพันโทฟอนสตานเฟล ถึงแม้พระเอกจะพยายามหนีและสู้กลับ แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับจนได้ จากนั้นวอนสตานเฟลก็พิจารณาคดีของไฮริชต่อหน้าเหล่าทหาร SS การหนีทัพถือเป็นกบฏหน้าพลทหาร นายไปมาแทบทุกสมรภูมิ ได้เหรียญมานับไม่ถ้วน มีสายเลือดอารยันแท้ แต่กลับขี้ขลาดไหนบอกซิว่าเหตุผลที่นายทรยศปิตุภูมิคืออะไร ไฮริชจึงบอกว่าเขาไม่เคยร้องขอสงคราม เขาถูกบังคับให้สู้ และเขาต้องเข่นฆ่าคนมา 6 ปี ตอนนี้เขาพอแล้ว ไม่อยากเป็นฆาตกรอีกแล้ว ซึ่งการที่ไฮริชไม่ยอมรับความผิดของเขา นั่นก็ทำให้ในที่สุดเขาก็ถูกตัดสินให้โดนแขวนคอ เขาถูกแขวนโดยมือขวาของฟอนสตานเฟลชื่อเดอร์ฟเลอร์ ซึ่งหมอนี่ได้ถูกพระเอกยิงที่หูก่อนหน้านี้ จากนั้นพวกทหารก็จากไป ทิ้งให้พระเอกดิ้นทุรนทุรายอยู่เบื้องหลัง ช่วงเวลาก่อนที่เขาจะสิ้นลมหายใจ ไฮริชเห็นภาพเมียและลูกชาย จากนั้นก็เห็นลูกสาวของเขา เขาเริ่มขาดอากาศและหัวใจเต้นช้าลง แต่จู่ๆเขาถูกช่วยไว้จากชาวไร่ชื่อเอลซา เธอได้ลากเขาเพื่อพาไปที่บ้านไร่ ในขณะเดียวกันฟอนสตานเฟลและลูกน้องก็ได้เข้าไปในเมือง ซึ่งก็เป็นเมืองในประเทศเยอรมัน ชาวเมืองเริ่มแตกตื่น และบาทหลวงก็สวดภาวนาต่อพระเจ้า ส่วนทางด้านหนึ่ง ในที่สุดไฮริชก็ฟื้นและจากหมดสติไปหลายชั่วโมง โดยมีเอลซ่าและพอลเลอร์น้องชายของเธอที่เป็นโรคดาวน์ซินโดรมคอยดูแลรักษาอาการบาดเจ็บ และจากนั้นเขาก็ทำความรู้จักกับทั้งสองคน กลับมาที่เมือง ฟอนสตานเฟลถูกต้อนรับโดยนายกเทศมนตรีชื่อโรเบิร์ต มันถามโรเบิร์ตทันทีว่ารู้จักโยฮันเนสโรเวนสไตน์ไหม ซึ่งเขาเป็นคนยิวที่มีบ้านอยู่ในเมืองนี้ โรเบิร์ตบอกว่าเขาไล่พ่อแม่ของหมอนี่ออกไปแล้วตั้งแต่ปี 39 และหลังจากนั้นแค่2 วันเขาก็เผาบ้านหลังนี้ทิ้ง ส่วนโยฮันเนสเขาไม่เห็นหมอนี่มานานแล้ว เมื่อได้ฟังแบบนั้นฟอนสตันเฟลจึงถามหาสิ่งของมีค่าในบ้านว่ามีใครเอาไปหรือเปล่า โรเบิร์ตจึงบอกว่าไม่มีใครเอาสมบัติจากบ้านหลังนี้ออกไป แม้แต่ครอบครัวโรเวนสไตน์ ฟอนสตันเฟลมันจึงมีความหวัง และสั่งให้ลูกน้องขุดหาของมีค่าในบ้านหลังนี้ ซึ่งโรเบิร์ตเองก็ดูจะมีพิรุธเล็กน้อย จากนั้นเมื่อเขาเดินออกมา ผู้หญิงที่มีชื่อว่าซอนยาก็เข้ามาหาและพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับบ้านที่ถูกไฟไหม้ ส่วนทางด้านไฮริชก็กำลังกินอาหารอยู่กับเอลซ่าและพอลเลอร์ จากนั้นเขาก็ถามเหตุผลว่าทำไมเอลซ่าถึงช่วยเขา และเอลซ่าก็บอกว่าเธอเกลียดนาซีที่จับพ่อของเธอไปฆ่า เพราะคิดว่าพ่อของเธอเป็นภัยคุกคาม ต่อมาในคืนนั้นฟอนสตานเฟลและหน่วยทหารของมันแวะพักที่โรงแรมของโรเบิร์ตและด้วยความที่ฟอนสตานเฟลมีอำนาจมากกว่าโรเบิร์ตมันจึงสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจชอบโดยมันสั่งห้ามไม่ให้ผู้คนเข้ามาใช้งานโรงแรมเพราะจะใช้ที่นี่เป็นฐานที่มั่นชั่วคราวส่วนเดอฟเลอร์มันก็บ่นที่โรงแรมของโรเบิร์ตไม่มีของดีๆให้กินนั่นก็เพราะว่าตอนนี้อาหารขาดแคลนอย่างหนัก ฟอนสตานเฟลจึงสั่งให้เดอฟเลอร์ไปหาเสบียงจากฟาร์มทั่วหมู่บ้านมาให้ได้มากที่สุดในวันพรุ่งนี้วันรุ่งขึ้นฟอนสตานเฟลสั่งให้ชาวบ้านรื้อบ้านของครอบครัวลาเวนสไตน์โดยที่มันอ้างว่าจะเอาทองพวกนี้ไปให้ท่านผู้นำเดอฟเลอร์จึงพูดกับหัวหน้าของมันว่ากองทัพฝรั่งเศสและอเมริกาจะมาถึงเยอรมันอีกไม่ช้าหากยังมัวหาทองคำอยู่แบบนี้เราอาจจะถูกโจมตีและถูกจับตัวได้ฟอนสตานเฟลจึงโมโหและบอกว่าถ้าแกไม่พลั้งมือฆ่าโยฮันเนสป่านนี้มันคงบอกที่อยู่ที่แน่ชัดของทองไปแล้วจากนั้นมันก็สั่งให้เดอฟเลอร์ไปหาเสบียงและอาหารมาซะในขณะเดียวกันเมื่อไฮริตื่นขึ้นมาเขาก็บอกลาเอลซ่าทันทีเขายังขอบคุณเธอสำหรับความใจดีของเธอแต่ก่อนที่เขาจะไปเอลซ่าอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขาเขาเสียใจมากที่ไม่สามารถช่วยเอลซ่าได้เพราะเขาต้องรีบตามหาลูกสาวของเขาเขาเล่าให้เธอฟังว่าตอนเขาไปรบอยู่นั้นเพื่อนบ้านส่งจดหมายมาบอกว่าเมียและลูกชายของเขาตายจากการถูกทิ้งระเบิดโชคดีที่ลูกสาวรอดมาได้ตอนนี้พวกเขากำลังดูแลเธอให้อยู่นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเอกหนีทัพออกมาและจากฟังแล้วเอลซ่าก็เลยไม่คิดจะรั้งเขาไว้แต่แล้วก่อนที่เขาจะออกไปทหารนาซีขับรถมายังบ้านของเอลซ่าซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเดอฟเลอร์นั่นเองพวกมันมาที่นี่เพื่อเอาสัตว์เลี้ยงไปเป็นเสบียงอาหารและทันทีที่มาถึงบ้านเอลซ่าเดอฟเลอร์ก็สั่งลูกน้องจับไก่ของเธอทันที เอลซ่าทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของพวกมันเธอจึงเดินออกมาพร้อมกับปืนไรเฟิลเธอเตือนพวกมันว่าอย่าเอาไก่ของเธอไปจนหมดเพราะเธอก็ต้องกินต้องอยู่เหมือนกันเดอฟเลอร์มันชมว่าเธอใจกล้าดีมันจึงตัดสินใจเข้าไปหาเธอในบ้านมันถามว่ามีใครอยู่บ้านกับเธออีกเอลซ่าจึงบอกไปว่าเธออยู่กับน้องชายของเธอสองคนแค่นั้นแต่เดอฟเลอร์มันยังไม่เชื่อเพราะมันเห็นแก้วอยู่บนโต๊ะ3แก้วเธอก็เลยโกหกว่าน้องชายของเธอนั้นไม่ชอบกินแก้วซ้ำต้องใช้ใบใหม่ส่วนทางด้านไฮริชเขาก็แอบอยู่บนห้องใต้หลังคาคอยดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนเอลซ่าย้ำอีกครั้งว่าอยู่กันแค่2คนเพราะตอนนี้คู่หมั้นของเธอไม่อยู่แต่แล้วทันใดนั้นเดอฟเลอร์ก็คว้าสร้อยคอของเธอซึ่งทำให้เธอโกรธมากและพยายามจะแย่งมันคืนแต่เธอสู้ไม่ไหวและเดอฟเลอร์ก็พยายามจะข่มขืนเธอไฮริชที่เห็นเหตุการณ์จึงทนไม่ไหวที่พวกมันข่มเหงผู้บริสุทธิ์เขาวิ่งลงไปและฆ่าพวกนาซีลูกน้องของเดอฟเลอร์ไอเดอฟเลอร์ถึงกับตะลึงครับที่พระเอกยังไม่ตายและด้วยความเก่งกาจของเขาเขาก็จัดการพวกนี้ได้อย่างง่ายดายแต่โชคไม่ดีที่ไอเดอฟเลอร์ทุลักทุเลหนีไปได้ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไฮริต้องพาเอลซ่าและพอลเลอร์หนีออกจากที่นี่พอเดอฟเลอร์มันจะต้องไปรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นต่อฟอนสตานเฟลอย่างแน่นอน ซึ่งก่อนจะออกเดินทางพวกเขาก็ได้รวบรวมเอาอาวุธและอุปกรณ์อื่นๆของพวกมันไปด้วยแต่แล้วในขณะที่กำลังจะออกเดินทางนั้นจู่ๆพอลเลอร์ก็อยากกลับบ้านเพราะต้องดูแลวัวของเขาเอลซ่าพี่สาวจึงบอกว่าถ้ากลับไปพวกมันจะฆ่าเราแน่ ทางด้านเดอฟเลอร์ได้รับการรักษาที่โรงแรมมันรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้หัวหน้ามัน มันโกรธแค้นและจะกลับไปฆ่าพวกพระเอกทั้งหมดในวันรุ่งขึ้นกลับมาที่ทั้ง3คนพวกเขาหยุดพักเพื่อจะตั้งแคมป์พอลเลอร์ก็ยังคิดถึงวัวของเขาอยู่ครับและก่อนที่พวกเขาจะเข้านอนไฮริสระบายกับเอลซ่าว่าเขาเคยเห็นลูกสาวของเขาเพียงครั้งเดียวนั่นคือตอนที่เธอเพิ่งเกิดเขากลัวว่าลูกสาวจะจำเขาไม่ได้เอลซ่าจึงปลอบว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีจากนั้นในวันรุ่งขึ้นเอลซ่าพบว่าพอลเลอร์หายไปแล้วเธอรู้ได้ทันทีครับว่าเขากลับไปที่บ้านไร่แน่นอนซึ่งขณะที่พอลเลอร์กำลังรีดนมวัวอยู่นั้นเดอฟเลอร์และพรรคพวกก็มาถึง มันจับเขาทรมานเพื่อให้บอกว่าเอลซ่าและไฮริสอยู่ไหนซึ่งเมื่อเขาไม่ยอมบอกเดอฟเลอร์จึงจับเขาไปแทนและยังยิงวัวของเขาเพื่อจะเอาไปทำอาหารอีกด้วยจากนั้นพวกมันก็เผาบ้านไร่ไปพร้อมๆกับศพของทหารที่ถูกฆ่าตายส่วนเอลซ่าและไฮริชมาถึงช้าเกินไปเธอเห็นน้องชายของเธอถูกจับตัวไปจากระยะไกลเธอได้แต่กรีดร้องเสียใจซึ่งไฮริชก็บอกเธอว่าเขาจะช่วยเธอในการช่วยพอลเลอร์ออกมาทางด้านฟอนสตานเฟลมันก็ให้ทหารค้นดูจนทั่วแล้วก็ยังไม่เจอทองคำของครอบครัวชาวยิวมันจึงใส่ลูกน้องเอาตัวโรเบิร์ตมาและถามว่าทองคำของโยฮันเนสอยู่ไหนยิวนั้นต้องการออกจากค่ายกักกันจึงจะเอาทอง31แท่งเป็นค่าไถ่แต่โรเบิร์ตก็แสร้งทำเป็นไม่รู้ฟอนสตานเฟลจึงคิดว่าผู้คนในหมู่บ้านนี้ไม่เกรงกลัวมัน มันจึงสั่งแขวนคอพอลเลอร์ต่อหน้าทุกคนในหมู่บ้านในการเชือดไก่ให้ลิงดู ส่วนทางด้านไฮริสและเอลซามาถึงเมืองก็เห็นทหารเยอะเต็มไปหมดเอลซาสงสัยว่าพวกมันจะทำอะไรน้องชายของเธอส่วนบาทหลวงก็ออกมาห้ามไม่ให้พวกนาซีฆ่าพอลเลอร์แต่ฟอนสตานเฟลก็สั่งให้เดอฟเลอร์ทุบตีสั่งสอนบาทหลวงว่าอย่ามายุ่งเอลซาพยายามจะเข้าไปช่วยน้องชายแต่ไฮริสก็หยุดเธอไว้ต้องวางแผนดีๆก่อนดังนั้นทั้งสองคนจึงขอความช่วยเหลือจากชาวเมืองชื่อเอียมกาดที่รู้จักเอลซ่าพอดีขณะที่พอลเลอร์ถูกนำตัวขึ้นไปบนยอดหอระฆังของโบสถ์และกำลังจะถูกแขวนคอแต่ก่อนที่จะลงมือทหารทั้งสองก็เยาะเย้ยเขาและเรียกเขาว่าไอ้ปัญญาอ่อนเขาจึงโกรธและอาละวาดใส่พวกมันทั้งสองโดยหนึ่งในนั้นถูกผลักตกลงมาจากหอคอยส่วนอีกคนก็ถูกเขายิงจนตายระหว่างความโกลาหลไฮริสและเอลซาแอบเข้าไปในโบสถ์ขณะที่พอลเลอร์กำลังสติแตกและเริ่มกราดยิงใส่กองทหารนาซีแต่แล้วพอลเลอร์ก็ต้องตายเพราะโดนฟอนสตานเฟลลากหัวคมๆเมื่อเอลซ่าเห็นน้องชายของเธอตายต่อหน้าต่อตาเธอก็ร้องไห้สติแตกไฮริสจึงปลอบใจเธอบอกว่าเราต้องรีบหนีก่อนที่พวกมันจะเจอเราทั้งคู่แต่แล้วเมื่อเอลซ่าได้ยินว่าฟอนสตานเฟลจะฆ่าชาวบ้านทีละคนจนกว่าจะมีใครบอกเรื่องทองคำเอลซ่าจึงชักปืนและวิ่งเข้าใส่ฟอนสตานเฟลแต่ถ้าว่าเธอกลับยิงไม่โดนมันเลยซึ่งแทนที่มันจะฆ่าเธอเนี่ยมันกลับตกหลุมรักเธอซะอย่างนั้นครับและขณะที่ฟอนสตานเฟลกำลังจ้องมองเอลซ่าเดฟเลอร์มันก็มองเห็นไฮริชมันจึงเริ่มไล่ล่าเขาทันทีพระเอกจึงหนีกลับขึ้นไปบนหอระฆังจากนั้นควักระเบิดมือออกมาโยนใส่พวกมันแล้วก็ขึ้นไปตั้งรับบนหลังคาซึ่งเมื่อกระสุนหมดไฮริชจึงโยนระเบิดใส่อีกกลุ่มที่ตามขึ้นมาจากนั้นก็กระโดดหนีลงไป เขาโดนทหารอีกกลุ่มดักจู่โจมที่ด้านล่าง แต่เขาก็ใช้ทักษะอันเก่งกาจจัดการพวกนี้ได้ แต่แล้วเมื่อเขาต้องปรามือกับเดฟเลอร์ที่เก่งกาจเหมือนกัน มันก็ทำให้เขาเกือบจะพลาดท่า ทั้งสองซัดกันไปมา จนกระทั่งหล่นลงมาที่พื้น และเขาก็กำลังจะฆ่าเดฟเลอร์ได้ แต่ทันใดนั้นเขาถูกโจมตีโดยเครื่องบินอเมริกันที่บินโฉบเข้ามา ไฮริสยังพยายามจะตามไปฆ่าเดฟเลอร์ที่กำลังหนี แต่ทว่าเขาก็บาดเจ็บและคงวิ่งตามไม่ทัน เขาจึงเลือกที่จะไปหลบหนีและซ่อนตัวอยู่ในบ้านของเอียมกาด เอียมกาดเมื่อเห็นไฮริสได้รับบาดเจ็บ เธอจึงช่วยดึงมีดที่ปักอยู่ออก และทำแผลให้กับพระเอก จากนั้นเธอก็เล่าเรื่องลูกชายของเธอทั้งสองคนที่ตายในสมรภูมิอิตาลีและสตาลินกราด เมื่อเธอได้เห็นพระเอกมันจึงทำให้เธอนึกถึงพวกเขา และจากนั้นไม่นานบาทหลวงก็ได้มาที่บ้านของเอียมกาดหลังจากฝังศพของพอลเลอร์แล้ว จากนั้นไฮริสก็ถามถึงที่อยู่ของเอลซาและอะไรคือจุดประสงค์หลักของกองทหารฟอนสตานเฟลที่มันมาอยู่ที่นี่ บาทหลวงจึงบอกว่าพวกมันจับเธอไปที่โรงแรม และสาเหตุที่ทหารนาซีมาที่นี่ก็เพื่อจะเอาทองคำ อีกทางด้านหนึ่งโรเบิร์ตแอบไปที่ห้องใต้ดินเพื่อพบกับเพื่อนทั้งสองคนของเขา ซึ่งพวกเขาทั้ง3คนรู้ตำแหน่งของทองคำแต่โรเบิร์ตตัดสินใจจะบอกฟอนสตานเฟลเพราะเขาไม่ต้องการให้ลูกชายของเขาถูกฆ่า แต่เมื่อเขากำลังจะเดินขึ้นไป ก็มีพลั่วฟาดที่หน้าของเขาจนกลิ้งลงมาตามบันได ซึ่งคนที่ฟาดเขาก็คือซอนยา เธอเองก็เป็นเพื่อนๆทั้ง3คนเหมือนกัน จากนั้นเธอก็สั่งให้เพื่อนๆฆ่าโรเบิร์ตซะ แล้วจากนั้นจะไปเอาทองและหนีไปจากเมืองนี้กัน ทางด้านเอลซา เธออยู่ในห้องของฟอนสตานเฟล เธอถูกบังคับให้ไปกินอาหารเย็นสุดโรแมนติกกับเขา ฟอนสตานเฟลบอกว่าเอลซาคล้ายกับรีเบคก้าแฟนเก่าของมันมาก แต่ในตอนนั้นมันไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้ เพราะเธอเป็นยิว ดังนั้นฟอนสตานเฟลจึงยิงเธอทิ้ง จากนั้นมันก็ถอดหน้ากากออก และควักแหวนออกมาจากตาข้างซ้าย ซึ่งเป็นแหวนที่มันเคยมอบให้กับรีเบคก้า มันคุกเข่าต่อหน้าเอลซาและสวมแหวนให้กับเธอ ซึ่งเธอก็ต้องจำใจยินยอม ในขณะเดียวกัน บาทหลวงและเอียมกาดเล่าเรื่องเกี่ยวกับตระกูลลอเวนสไตน์ พวกเขาเป็นครอบครัวชาวยิวเพียงครอบครัวเดียวในหมู่บ้านนี้ แต่เนื่องจากฮิตเลอร์ทำการสังหารหมู่ชาวยิวครั้งใหญ่ โยฮันเนสเห็นท่าทีไม่ดีจึงขายกิจการ และตั้งใจจะพาครอบครัวหนี แต่ทว่าพ่อกับแม่ไม่หนีตามไป โรเบิร์ตจึงลงมือทุบตีพ่อแม่ของโยฮันเนสทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเป็นที่รักของคนในหมู่บ้าน ระหว่างที่คนในหมู่บ้านกำลังรุมทำร้ายทั้งสองคนจนตาย โรเบิร์ต ซอนยาและเพื่อนอีกสองคน ได้เห็นทองคำของครอบครัวยิว ทั้งสี่จึงเอาทองไปซ่อนเอาไว้ จนกว่าเรื่องจะเงียบ กลับมาที่ปัจจุบัน พวกนี้ไปที่หลุมศพเพื่อขุดเอาทองที่ซ่อนเอาไว้ แต่มันก็ได้หายไปแล้ว ซึ่งขณะที่เถียงกันไปมาว่าใครเป็นคนเอาไป หนึ่งในนั้นก็เจอคัมภีร์ไบเบิล ซอนยาจึงนึกย้อนไปและจำได้ว่าบาทหลวงก็เห็นเหตุการณ์ด้วย บาทหลวงได้นำทองคำไปซ่อนไว้ที่โบสถ์ ไฮริสจึงเกลี้ยกล่อมบาทหลวงให้เอาทองคำไปให้ฟอนสตานเฟลเพื่อที่จะแลกกับชีวิตของเอลซา ทางด้านเอลซาเธอพยายามหาทางหนีในระหว่างที่ฟอนสตานเฟลกำลังหลับ ซึ่งเธอสังเกตเห็นแหวนที่นิ้วของฟอนสตานเฟล ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเธอนั้น เธอจึงจับไปที่แหวนและเและเห็นว่าในนั้นมีไซยาไนด์อยู่ข้างในแต่เธอก็ดันทำมันกระเด็นหล่นลงไปที่พื้นเธอจึงพยายามคลานลงไปเก็บซึ่งเมื่อเก็บได้ฟอนสตานเฟลก็ตื่นขึ้นมาพอดีเอลซ่าจึงอมแคปซูลยาพิษไว้ในปากจากนั้นใช้มารยาหญิงทำท่าทียั่วยวนมันและทันทีที่มันจูบกับเธอยาพิษก็เข้าไปในปากและเธอก็เสยคางมันอย่างแรงจนยาพิษแตกและมันก็ตายอย่างอนาถในที่สุดทางด้านซอนยาและเพื่อนๆก็หาตัวบาทหลวงเจอขณะที่เขากำลังเดินกลับมาจากโบสถ์นี่เป็นเวลาเดียวกับที่ไฮริชโยนแท่งทองคำเข้าไปในโรงแรมเพื่อยั่วยุเดอฟเลอร์ไฮริชบอกว่าเขาจะให้ทองคำทั้งหมดถ้าหากเดอฟเลอร์ปล่อยตัวเอลซ่ามันจึงไปตามตัวเอลซ่าที่ห้องของฟอนสตานเฟลแต่เมื่อมันเข้าไปที่ห้องหัวหน้าของมันและเห็นว่าฟอนสตานเฟลตายซะแล้วแถมเอลซ่าก็ไม่ได้อยู่ในนี้เดอฟเลอร์มันจึงกลายเป็นคนสั่งการเหล่าทหารนาซีทั้งหมดจากนั้นมันก็พยายามหลอกไฮริชโดยใช้เมียของโรเบิร์ตเป็นเอลซ่าตัวปลอมมันทำให้เธอเดินไปหาไฮริชจากนั้นมันก็โยนระเบิดไปใส่เขาจนเขาสลบไป เอลซ่าที่หนีออกมาได้นั้นได้ยินเสียงระเบิดก่อนที่จะหนีมาถึงบ้านของเอียมการ์ดเธอต้องการไปช่วยไฮริชแต่เธอไม่มีอาวุธติดตัวเลยเอียมการ์ดจึงบอกให้เธอตามไปที่ห้องของเธอและนั่นก็มีชุดปืนไรเฟิลที่เธอใช้ล่าสัตว์ส่วนบาทหลวงก็กำลังถูกเค้นถามแต่เมื่อเขาไม่เปิดปากสักทีซอนยาจึงขู่ว่าจะไปจับตัวเอียมการ์ดเพราะซอนยารู้ว่าบาทหลวงเป็นชู้กับเธอ กลับมาที่ไฮริชเขาได้รับการถ่ายเลือดจากเดอฟเลอร์เพราะเขาจะยังตายไม่ได้ถ้ายังไม่ได้บอกตำแหน่งของทองคำพวกนาซีได้เห็นจดหมายที่เล่าเรื่องลูกสาวของเขาเดอฟเลอร์จึงขู่ว่าถ้าไม่บอกมันจะตามไปฆ่าลูกสาวของเขาซะในเวลาต่อมาบาทหลวงพาซอนยาไปที่โบสถ์เพื่อเอาทองซอนยาตั้งใจจะฆ่าบาทหลวงหลังจากที่เธอได้ทองคำหลังจากนั้นเธอใช้ให้เพื่อนสองคนไปเปิดดูทองคำตามที่บาทหลวงบอกแต่ด้วยความที่เขาไม่รู้ว่าไฮริชได้ทำกับระเบิดไว้ก่อนหน้านั้นเมื่อระเบิดทำงานสองคนนี้ตายทันทีและซอนยาก็สลบไปจากแรงระเบิดแต่แล้วไม่กี่นาทีต่อมาเดอฟเลอร์และพรรคพวกมันก็เข้ามาในโบสถ์มันประหลาดใจมากที่เห็นสภาพการระเบิดและทองคำก็กระจัดกระจายเกลื่อนกับพื้น จากนั้นเดอฟเลอร์ก็ฆ่าบาทหลวงเพื่อไม่ให้มีใครหยุดมันได้ต่อมามันก็ให้ทหารไปเอากล่องเพื่อมาใส่ทองคำทั้งหมดแต่ทว่าเอลซาก็ใช้ปืนบาซูก้าพันซ่าเพาส์ยิงไปที่ด้านบนของโบสถ์จนมันถล่มลงมาปิดทางออกของโบสถ์ส่วนเอียมกาดอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งและลอบยิงทหารนาซีจากด้านหลังแต่แล้วเมื่อเธอเห็นศพของบาทหลวงสติของเธอก็หลุดควบคุมตัวเองไม่อยู่เธอพุ่งไปหาเดอฟเลอร์พร้อมกับแทงมันและเกือบจะฆ่ามันได้แล้วแต่จู่ๆเธอก็ถูกยิงที่หัวเอลซ่าตกใจและโกรธมากแต่เอลซ่าก็ถูกยิงที่ไหล่เหมือนกันถ้าว่าเธอไม่หยุดเธอลุกขึ้นและจัดการกับพวกทหารนาซีจนหมดแถมกระสุนของเธอก็หมดพอดีเดอฟเลอร์มันก็เลยลุกขึ้นถึงแม้ว่ามันจะถูกแทงก็ตามจากนั้นมันก็ฟาดเอลซ่าจนเธอล้มลงไปขณะที่มันกำลังจะฆ่าเอลซ่ามันก็ไม่ทันระวังตัวไฮริชใช้แรงทั้งหมดของเขาลุกขึ้นเพื่อเอาทองทุบหัวเดอฟเลอร์จากนั้นก็ถามว่าอยากได้ทองนักใช่ไหมงั้นก็แดกเข้าไปเลยและหลังจากนั้นไฮริชและเอลซ่าก็พยุงตัวกันออกจากโบสถ์โดยมีทหารนาซีขี้ขลาดคนหนึ่งยังไม่ตายเขามองไปที่ทองด้วยความดีใจแต่จู่ๆซอนยาที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็ยิงเขาตายจากนั้นเธอก็เก็บทองคำทั้งหมดและรีบหนีออกจากเมืองแต่เธอก็อยู่ได้ไม่นานเพราะทหารอเมริกันที่เพิ่งรุกคืบเข้ามาได้ยิงเธอด้วยรถถังทำให้เธอกระเด็นจากการระเบิดจนเสียชีวิตและทองนั้นก็ได้ตกไปอยู่ในมือของทหารอเมริกันจนได้ ในตอนท้ายของหนังไฮริชพาเอลซ่าไปที่เมืองฮาเกนเพื่อไปหาลูกสาวของเขา และเขามีความสุขมากเพราะในที่สุดเขาก็ได้เจอหน้าลูกสาวอีกครั้ง ทั้งสองโอบกอดกันด้วยความคิดถึง และจากนั้นหนังก็จบลง